สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับก็อยู่กับโปรเสริมมือถือเกมบน YouTube อีกหนึ่งคลิปนะครับ อ่านะครับสำหรับคลิปนี้นะก็เดี๋ยวจะมาให้ดูเจ้าตัวนี้นะครับเป็น หัวชาร์จนะครับเป็นหัวชาร์จแบบลูกเต๋านะครับอันนี้ทำการทดลองซื้อมานะครับจากร้านยี่สิบบาทนะครับก็ แต่ก่อนนะครับซึ่งของอุปกรณ์นะครับเกี่ยวกับการชาร์จพวกนี้นะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ซื้อมาจากร้านทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับสามารถใช้งานได้ถือว่า ใช้งานได้ระดับหนึ่งนะครับอันนี้เป็นการทดลองซื้อนะครับทดลองซื้อมาใช้งานดูเนาะ อ่านะครับเพราะว่าหลายคนนะครับบอกว่า เมื่อก่อนอุปกรณ์มือถือนะครับมาถึงสายชาร์จนะครับพวกนี้หัวชาร์จนะครับก็สามารถที่จะใช้นะครับก็ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ช่วงหลังๆก็ ได้ยินมาว่า เป็นยังไงไม่รู้เนาะไม่สามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะทางแอดมินนะครับทางเรานะครับก็เลยทำการไปทดลองนะครับซื้อมานะ อ่านะครับไม่ขอเอากล่องมาให้ดูนะครับที่กล่องนะครับจะเขียนว่า อ่าสามารถรองรับการชาร์จนะครับถึงสองแอมป์นะครับแต่มาดูที่เจ้าตัวนะครับ อ่าตัวนี้นะครับจะเขียนไว้ อ่าจะเขียนไว้แค่อ่าเอาพุตแค่ ศูนย์จุดห้า แอมป์เนาะ โอเคนะครับทีนี้นะครับเมื่อซื้อมาแล้วก็ ทำการชาร์จดูนะครับอันดับแรกเลยนะครับแอดมินทำการชาร์จกับเครื่องปุ่มกดนะครับเครื่องปุ่มกดปุ่มนี้นะครับ ชาร์จไปประมาณนะครับชาร์จไปประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับก่อนที่จะมาอัดคลิปนะครับ สองถึงสาม ชั่วโมงเนาะก็แบตนะครับเดิมๆอยู่อย่างนี้นะครับมันก็ เวลาผ่านไป สองถึงสาม ชั่วโมงมันก็ยังอยู่เท่าเดิมนะครับไฟไม่เข้านะครับโอเคนะเดี๋ยวมาลองกันดูเนาะ นะครับตอนชาร์จนะ อันนี้แค่เอาเอาประสบการณ์นะครับมาให้ดูนะครับตอนชาร์จนะครับมันก็ อาจจะมีนะครับ สัญลักษณ์นะครับ กระพริบนะครับแบบนี้นะครับไฟเข้านะครับไม่ว่าจะผ่านไปสองชั่วโมงสามชั่วโมงนะครับเมื่อถอดออกนะครับมันก็จะเหมือนเดิมนะครับโอเคเนาะอ่า อ่าทีนี้นะครับ แอดมินก็เลยลองนำนะครับนำมาประจุไฟนะครับนำมาชาร์จกับ power bank ดูนะครับ อ่านะครับเงียบกริบนะครับ อ่าแรงดันไฟอาจจะไม่พอนะครับเงียบกริบนะครับไม่มีอ่าเหมือนกับไม่มีไฟวิ่งเข้ามาเลยนะครับอ่าทีนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนหัวชาร์จนะครับ อ่าใช้สายเส้นเดิมนะครับสายเส้นเดิมเนาะ อันนี้ก็ อ่าเอาประสบการณ์นะครับก็คือเอาข้อมูลมาให้ดูกันนะครับไม่ได้มีเจตนาอื่นใดนะครับก็ อ่าทำการ ชาร์จนะครับ อ่านะครับ ใช้หัวชาร์จนะครับใช้หัวชาร์จจากร้านนะครับร้านมือถือทั่วไปนะครับก็นะครับแรงดันไฟสามารถที่จะชาร์จได้นะครับปกติเนาะ โอเคนะครับอันนี้จริงๆแล้วแอดมินนะครับทำการทดลองซื้อมาทั้งหมดก็ หกชิ้นด้วยกันนะครับครึ่งโหลนะครับ อ่าแล้วก็มาลองนะครับ เหมือนกันหมดทั้ง ทั้งหกชิ้นนะครับแต่ว่าตอนมาคลิปนะครับเอามาให้ดูแค่สอง สองชิ้นด้วยกันเนาะ อ่านะครับก็เป็นประสบการณ์นะครับที่ตัวของอ่าที่กล่องนะครับจะเขียนว่าชาร์จเดียวสองแอมป์นะครับแต่ที่ตัว ตัวนี้นะครับจะเขียนว่าแค่ ศูนย์จุดห้า แอมป์นะ อ่าที่เอามาให้ดูนะครับก็เป็นตัวนี้นะครับรุ่นนี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้เอากล่องมาให้ดูเนาะ อ่าสำหรับการใช้อุปกรณ์ไขว่คว้าทั่วไปนะครับอุปกรณ์การชาร์จนะครับ อ่าถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำให้ซื้อจากร้านอุปกรณ์มือถือนะครับดีที่สุดนะครับเพราะว่าอ่าตามร้านอุปกรณ์มือถือก็จะเป็นของที่ โอเคหน่อยนะครับและก็อาจจะเป็นของดีนะครับดีสักหน่อยนะครับที่ทางเซลล์มาส่งให้เนาะโอเคนะครับอันนี้ก็เอามาให้ดูกันนะครับมาทดลองดูนะครับจากที่เขาบอกว่า อ่ามันใช้ไม่ได้นะครับแต่สำหรับแอดมินเองนะครับก็ไม่ได้ ไม่ได้พูดถึงว่ามันจะใช้ไม่ได้ทุกชิ้นนะครับทุกยี่ห้อที่มีอยู่ในร้านนะครับ ชิ้นอื่นนะครับยี่ห้ออื่นอาจจะใช้ได้ก็ได้นะครับแบบอื่นนะครับอาจจะใช้ได้อยู่เนาะ หากถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ